ปอบนสวัสดีค่ะ พบกันกับสาระความรู้ดีๆ กับปอบนวันนี้กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้สาระความรู้ดีๆ ที่ปอบนนำมาฝากก็คือการตรวจเลขอย.ในผลิตภัณฑ์อาหารที่เราบริโภคกันนั่นเองค่ะ ปัจจุบันมีทั้งเชื้อโรคไวรัสต่างๆ มากมายทำให้เราต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไว้สู้กับโรคภัยต่างๆ การทานอาหารที่ปลอดภัยมีอย.รับประกันจึงเป็นทางเลือกที่ดีและทำได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเองค่ะ ว่าแต่ทำอย่างไรกันบ้าง เราตามไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราไปเปิดเว็บ Google ในโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่างๆ ก็ได้นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่าค้นหาว่าการตรวจเลขอย.และกดค้นหาค่ะ ให้กดเปิดที่ลิงก์สืบค้นข้อมูลผลิตภัณฑ์ระบบตรวจสอบการอนุญาต ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ ในเว็บไซต์จะมีช่องค้นหาให้เราใส่เลขอย.แบบไม่ต้องใส่เครื่องหมายใดๆ กรอกเพียงตัวเลขลงไปและกดค้นหาได้เลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้เราจะใช้เป็นเลขอย.ของหมูหยองหอมอร่อยเก็บได้นาน 6 เดือนของปอบนนั่นเองค่ะ เลื่อนมาด้านล่างสุดจะพบกับข้อมูลของผลิตภัณฑ์ค่ะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง โดยในตารางช่องหลังสุดสามารถคลิกเข้าไปดูข้อมูลสถานะผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มเติมค่ะ ซึ่งภายในข้อมูลจะบอกถึงสถานะการอนุญาต ชื่อผู้ขออนุญาต และสถานที่ที่ผลิตของผลิตภัณฑ์นั้นๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอบนทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ